สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกันใน อี พี สามสามแปด วงโปงลางสินไซชิงแชมป์ประเทศไทย สองห้าหกสาม ก่อนที่เราจะไปดูสินไซ เราแอบไปดูนี่กันดีกว่า แอบไปดูอัคฮาตกันดีกว่า ไปดูที่หน้าเฟซสี เออ หน้าเฟซธีรวัฒน์เจียงคำเป็นยังไงนะ ธีรวัฒน์เอ๊ะหรือไปเฟซคุเต้ยก่อนดีกว่า เฟซคุเต้ยก่อนไหม เออไปธีรวัฒน์เอ๊ะทำไมดีเลย์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ Facebook Facebook อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงรอก่อน เปิดเพลง ไปคอคลอก่อนขอขอบคุณช่องช่องนี้ค่ะ <laughs> ชื่ออันยากเด้อ ป่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ยน้องกี ผาแดงนางอาย อ๋อน้องกีน้องกีเลิศ ขนหน้าอกขนหน้าท้องเป็นไง <laughs> อ่ะไปธีรวัฒน์เจียงคำสิ ไปดูสิ ตุ้งเหน่งคืออะไรธีรวัฒน์เจียงคำทำไมมีวงเล็บว่าตุ้งเหน่งอะงง ธีรวัฒน์เจียงคำตุ้งเหน่งอุ้ย ดูนี่กันเร็ว นี่ ธีรวัฒน์เจียงคำตุ้งเหน่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขยายจอแป๊บนึง เออ เอา เอาหน้าฉัน หน้าฉันยังไง อ่ะอุ้ยน้องณเดียวแล้วน้องโม เออ นักร้องนะณเดี่ยวณเดียว ชุดเป็นไงโอ้โห ผ้าคงผ้าคามหนึ่งอุ้ยทำผมยังไงอ่ะติดดอกไม้สดอยู่ปะ เออ อ๋อก็แต่งชุดเป็นแบบ ชุดใครชุดมันแต่อยู่ใน mood and tone เดียวกันเหรอ อืม นี่อุ้ยคอปตงคอปเตอร์ ป้าดนักเล่นน้ำเลิศสุดตรงนี้แหละ <laughs> เออ น้ำรินน้ำรินลำจนเท้าถลอกเลือดออกเลยนะเมื่อวานอะ ลำจนแบบเลือดออกเลยอะเลือดออกที่นิ้วเท้าถลอกเลือดซิบซิบเลยอะ ดอกไม้บ้านๆเป็นดอกไม้แบบ ดอกจริงอะ ดอกหางนกยูงดอกชมพูอะไรนั่นพวงชมพูอะ นี่ แม่วงโปงลางนี่เขาเปิดเผยดีเนาะ <laughs> วงโปงลางอื่นเขาจะแอบอุบแอบอุบแหมแต่วงโปงลางนี่ก็เปิดเผยเลยสิคะ จบไปละหนึ่งอัน โอ้ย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 นัดเดียวนัดเดียวน่ารักมากบอกเลย น้องน่ารักมาก อุ้ยเสื้อหรูหราจังเลยฉันอยากจุ๊บจังเลยเสื้อตัวนี้ ฉันขอจุ๊บได้ไหมเนี่ย มีอีกไหม นี่ นาคเล่นน้ำดีกว่านี่ เออ อ๋อ อ๋อ อุ้ย น้องลีโอ ดูไปอีกเรื่อยๆดิมีอีกไหมมีอะไรให้แอบดูอีกวะ อ่าเบื้องหลังแต่งตัว พี่แจม แม่เครื่อง เออ ทำผมจึ้งมากเลยอ่ะ มีอะไรให้ดูอีกไหมมีอะไรให้ขโมยดูอีกอุ้ยนี่จ้ะนี่จ้ะแท่นบูชาเป็นไงฉันนึกว่าถ่ายหนังหม่อมน้อย ดอกมงดอกไม้โอ้แต่ละแต่ละ โอ้โหใบสีเป็นไง โอ้โหใบสีเป็นไง เธอ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ อืมหมอหน้าจุ๊บจังเลย <laughs> เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ prop ของเขาละเอียดละออไหม หมักบงหมักเบงเป็นไง โบร่ำโบราณ ใบสี เออ อ่ะ มีอื่นให้ดูไหมวะ แอบมาดู อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะว่าเราแอบมาดูเฟซ เยทีอะ อะไรเนี่ย โอ้ย พระแก้วมรกต เออตาสอกอโอ้ยพระแก้วมรกตวสาน ลายอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนี่ ดอกพุตตงดอกพุตตาล อุ้ยมีอ้างอิง reference โอ้ยตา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 ย ทำงานดีงานละเอียดนึกว่างานละคร โอเคทุกคนพอรู้แล้ว นี่ทีมงานเขา โอ้ย อ่ะพอละพอหอมปากหอมคอนะเมื่อวานก็ไปดูอัดมาบอกเลยคุณรอดูเลยสำหรับคนที่ชอบสายป่าสายป่าความเรียวความโบราณโบราณฉ่ำแน่นอน อ่ะเราไปดูวงโปงลางต่อไปสินไซกันดีกว่านะเดี๋ยวปิดเพลงก่อน เอาละครับเดี๋ยวเราจะมารีแอคการแสดงวงโปงลางสินไซเดี๋ยวขอปรับหน้าจอนิดนึงนะทุกคนนะ ตอนนี้หลายๆที่ก็เริ่ม บันทึกภาพการประกวดวงโปงลางกรมพละกันแล้วนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกวงเลย วงไหนถ้า Krujeep มีโอกาสไปช่วยดูเยี่ยมชมให้กำลังใจได้ก็จะไปนะแต่ถ้าอันไหนไกลไปก็ต้องกราบขออภัยนะอ่ะเราไปดูการแสดงวงโปงลางสินไซไปดูกันเลย อืม อาศิระวัน อาศิระวาทะวันทาพระนางเจ้า อือหือ สีชุดชมพูกะปิกะปิ ข้างบนเป็นชมพูอ่อนๆและสบายสีฟ้าโอ้ เป็นสีตามพระราชมวารของสมเด็จพระนางเจ้าเอ่อสมเด็จพระพันปีหลวง นี่ถ่ายที่ไหนเนี่ย หอศิลป์หรือเปล่า โอ้ตายแล้วถ่ายกลางวันเนาะแสงก็จะจ้านิดนึง หวานมากเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำผมโอ้โหตายแล้ว มีลมเอื่อยๆพัดให้สบายชีฟองปลิวเบาๆ หวาน เออเออกล้อง ซูมเอาออกมาหน่อยจะได้เห็น ภาพเต็มๆ อศิรวาทวันทาโอเคจะอ่านผิด
สมสะอาดเนื้อนวลนุชบุษบง ลงปางฉันหันสาหอดเวลายามแม่
นักร้อง
ง
เสียงเป็นไง
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
แม้แต่ที่แคบไปหน่อยเนาะว่ามะ ไม่งั้นจะแปลแถวแปลใจอะไรได้กว้างฝ่านี้
ยืนถวายยอดอ
ที่ตรงนี้แอบแคบไปนิด แต่ก็โอเคก็
ม
ก็ก็โอเคก็ก็ก็
แม่ได้ทรงเสริมให้
จัดโซนได้ดี
แพ้ไหมมัดมี
เออพูดถึงไหมมัดหมี่ของขอนแก่นเนาะ
ราษฎรให้อยู่ดีกินดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยปองพระองค์เจ้า
อุ้ยความหวานความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเทิดพระเกียรติ
แม่แผ่นดิน
อังกออังใจใช่ไหม อ่ะอังกออังใจใช่ด้วย รสหวานน้ำตาลคว่ำจริงๆว่าเฮ้ยสินไซเนี่ย
แน่เด้อ
เออ นักดนตรีมีถวายบังคม โอ้ตายแล้วขยุมตัว ใช้ตัวเป็นจังหวะพร้อมเพรียงมากลูก โอ้ยขนลุกเธอ โอ้ย ได้ยินทำนอง นักร้องชายนั่นไผ่หรือเปล่า
ปวงข้าเราสาธุชนนบน้อมกมลแห่งกาสตรี
โอ้ย
ปวงข้าเราสาธุชนนบน้อมกมลแห่งกาสตรี องค์มหาแห่งราณีพระชนนีแดนศรีวิไล
อืม
โหมดวงใจชาวไทยไพรฟ้าหลังรวมกันมาสาธุน้อมคอมพร
กระจุ่มกระจิ๋มเป็น production แบบกระจุ่มกระจิ๋ม
อาศิรวาทวันทาสอนลอนถวายพระพรมหาชัยมง
หมายความว่าไม่ได้แบบใช้พื้นที่ใหญ่มาก
แม่นเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าขอบังเกิดมาปกเกล้ายังกระหม่อม
prop ไม่ได้ใหญ่โตมาก
แม่นเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าขอบังเกิดมาปกเกล้ายังกระหม่อม ขอพระองค์ทรงทาสำราญ
เออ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 พร้อมเพรียงนิดนึง
อยู่คู่เมืองบานดินสยามไทยแลนด์สุขภิบาลยืนนานมันแกน
เออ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 อ๋อ ค่อยๆลุกนึกว่าไม่พร้อม อ๋อ
ผสบเมืองแมนถวยใจถวายพระพร
ช่องไฟนิดนึง เออ เหมือนที่แคบไปหน่อยนะ
มือสนลอนนบก่อนจุลีพระชน
ปีนี้สินไซส่งไหมเนาะ
นีขอทรงพระเจริ ญ
ปีนี้สินไซส่งบ่นี่ เออ ออกซุ้มต่อ ก็เท่ากับว่าปีนี้ก็ต้องอัดใหม่เหรอ ใช้เทปเก่าไม่ได้ใช่ไหม เพราะปีที่แล้ว cancel ไปใช่ไหมฮะกรมพละ อัด outdoor เนี่ยก็โอเคได้แสงธรรมชาติ ไม่ต้องเปลืองการไปเช่า lighting มา แต่ก็แอบยากนิดนึงในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมแสงแดดบางครั้งแดดอาจจะหลบหลบอะไรอย่างเงี้ย จองกับแก๊บ อุ้ยสีชุดเขาหวานจริงเลย
ว่าโอละนอ ตูมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป่ามาลายถวาย
มีเอา prop มาเป็นอะไรอ่ะ กิ่งไม้เหรอ กิ่งไม้เงินทองเหรอ กิ่งไม้คำเหรอ
ให้อยู่สุขี
น้องไผ่ร้องใช่ไหม ผู้ชาย โอ้ เอาชีฟองมาเบรกก็ดีเหมือนกันเนาะ ผ้าสบาย ดูสบายตาขึ้น
ขอทรงสำราญอยู่เหมือน
ครูจะไปงานศิลปะนิพนธ์ของมมสไหมครับ เขายังไม่เปิดเทอมเลยจ้ะเธอ
กันมันแก่น
เขาเปิดเทอมนี่ ยี่สิบเจ็ดนี่ กว่าจะส่งก็ปลายปีนู้น ต้นปีนั่นมั้ง ไป เดี๋ยวไปอยู่แล้วค่ะ แหมแค่นี้ เมื่อคืน
ใต้ซองให้
เมื่อคืนยังไปเลย ที่คณะศิลปกรรมยังเจอครูเกิด ยังเจอครูอ้อยอยู่เลย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แหมถามไปยันศิลปนิพนธ์แล้วก็ยังไม่เปิดเทอมเลยลูก
ข้าพระพุทธเจ้า วงโปงลางสินไซ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปสิแหมแค่นี้เอง ฉันอยู่ขอนแก่น แค่นี้ไม่ไปได้ไง ทำไมลูกอยู่มมสเหรอลูก เกมมิ่งหืม อือหือ ดนตรีสินไซเขาจะมีความเป็นแบบ มีความเป็นแบบ อีสานแต่แบบ เออ กับแก๊บใครวะนั่น อ๋อไม่ใช่กับแก๊บ อ๋อในลำ โอ้ถอดเสื้อกันเลยสิจ๊ะ เออ ดีดีชอบดูอย่างนี้ เออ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 เอามาอย่างนี้แหละ ดีละ เออ อุ้ย ผิวเนียนกันจังเลย เออ ฟาดว่ะ ฟาด โอ้ เออ เลิศ เลิศ เออ เออ ดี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  ถอดเสื้ออย่างนี้ดีลูก ให้คนแก่คนเฒ่า เปล่าครับ ผมเด็กใต้ อ้าว จบมาสิบปีแล้ว อ๋อ แสดงว่าเป็นพี่ Krujeep อีกมั้งเนี่ย จบมาสิบปีเนี่ย แม้ถามเหมือนเป็น ถามเหมือนเป็นนักศึกษาอยู่มมสเลย จบมาสิบปี Krujeep ต้องเรียกคุณพี่หรือเรียกคุณนาหรือเปล่าคะ เด็กใต้ เออ ตึงตึง <laughs> เออ นางเกราะ เออ ฟาด อ๋อ ก็ต้องกลับไปสิคะ เรียนจบมาสิบปีแล้วก็ลองกลับมาที่สารคามดูค่ะ มาเจอกันค่ะ แหมถามเหมือนตอนแรก Krujeep นึกว่าเป็นนักศึกษาเพิ่งเรียนอยู่ เออ ดนตรีชัดจังเลยอะฟังในเนี้ย อุ้ยนางไหมาแล้วค่ะ อืมไม่มีภาพใกล้เลยเนาะ มีแต่ภาพไกลอะซูมหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยกับแก๊บใครอะ เออ เออ <laughs> กับแก๊บดูกวนๆอะเออ สวัสดีครับเออกับแก๊บดูน่าจะแบบกอดอุ่นเออ <laughs> โอ้โหกับแก๊บเขาดูลีลาแบบว่าพริ้วจังเลย รหัสห้าสามอ๋อค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่รหัสห้าสาม เอ้ยไม่กับแก๊บ <laughs> เออแต่กับแก๊บสินไซชายแท้เมื่อก่อนพูดเขาชอบแบบทะเลนทะลึ่งแบบเนี้ยเนาะ เหมือนสมัยพี่เจพี่อะไรนั่น ป้าจิ๊บรหัสศูนย์ศูนย์บ้าเหรอ กับแก๊ปพี่โจ้นางหายพี่น้ำหวานครับจบแล้วครับอ๋อ <laughs> Krujeep รหัส สี่ เอ็กซ์ ใช่ อันพวกนี้เราข้ามเนาะ พวกเดี่ยวๆเนี่ย โซโล่เนี่ย ขออนุญาตนะ เราจะได้ดูโชว์ไปเลย เออเดี๋ยวซอเป็นไง
เบิ่งดอกมา
อืม ขอดูหน่อย เพลงลูกทุ่ง แต่ขอเรียก Krujeep ดีกว่าจะได้สมฐานะ จ้ะ ฉันรหัสสี่หกจ้ะ แหมยายดีมันสิไอ้ยายอะไร รหัสศูนย์ศูนย์ยายดีมันจะบ้าเหรอใครจะเป็นรหัสศูนย์ศูนย์
แนมเบิ่งดอกคูณบานเหลืองจนพูนท่ามกลางหน้าแลง
โอ้ยใครอ่ะ โอ้ยจึ้ง
คำเอ้ยแม่ท่าแลงแลงปานใดคำแพงสิกลับคืนมา
โอ้โหร้องสบายมาก
พี่น้องไทยบ้านคอยท่าบักลาหวนคืนบ้านนาห่วมกินข้าวน้ำซ้ำปลา
ร้องแบบไม่เหนื่อยเลยเธอ ร้องแบบสบายเหมือนนางแบบ
รวมกันรักษาหีดหอยบ้านเฮา
นางไหหลานย่าจิ๊บ
แม่เพียนเอาไหมทักท้อเอาไว้ถ้าลูกคืนบ้านพาผู้สาวพื้นงามแม่แต่งเอาไว้ของลูกคืนตาวยามบวชปีนี้แต่งพันใบสีสู่คนลูกเขา
อ๋อเป็น acting นิดนึง สี่หกยังไม่เกิดจะบ้าเหรอ โอ้สงสารนางรำนักร้องร้อนน่าดูเลยแล้วดนตรีจะร้อนไหมน่า
คิดฮอดบาดใดน้ำตาพังยาวพี่น้องบ้านเฮา
Krujeep ว่า production ถ่ายทำ
ค
outdoor กลางวัน
อยเจ้
มันจะขาดเรื่องอารมณ์ของแสงหน่อยเนาะ บางทีแบบถ้าถ่าย indoor แล้วจัดแสงมันจะได้อารมณ์เรื่องแสงหน่อยอ่ะ
มามาเร็วๆอีแม่เราถ่ายอยู่
อันนี้คือมันจ้าไปหน่อย เออ
ป้าดผู้หน้าเบื้องนู่ บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ดีแท้เด้
หือ อ๋อ เป็นอีสานร่วมสมัย อีสานสมัยใหม่ ความเจริญในสมัยถนนมิตรภาพตัดผ่าน เออ นักร้องหล่อเว้ยเฮ้ย เสื้อฟ้า
คิดฮอดบ้านเฮาคิดฮอดผู้เฒ่าผู้แก่คิดฮอดอีพ่ออีแม่ป่านนี้สิเป็นจังใดหาเงินเมื่อบ้านเก็บกำไว้หลายๆสิหอบขึ้นเมื่อกลับไปให้พ่อแม่เจ้าได้เพิงพา
<gasps> เลิศ โอ้ยชอบอ่ะ โอ้ยนักร้องใครอ่ะเลิศอ่ะ
คิดฮอดบ้านเด
โอ้ย
คิดฮอดดินฮอดหญ้าคิดฮอดทงนาของคนอีสานบ้านเฮามาอยู่เมืองไกลบ่ได้กับภูมิลำเนาปู่ตายายเฒ่าป่านนี้สิของคอยทา
มีเสน่ห์มาก โอ้ย แก้วแก้วเสียงแก้วแก้วนิดนึง
นับวันนับมือปีเดือนลวงเขาแถมท้ายเสียหอดย่ำบวชมือใดใจห้ำฮ้อนคนิ่งหายังจอแห้งหาวยากกลับคืนบ้านนาเฝ้าเมื่อคนคอยทาแม่บักลาคิดฮอดเด
หลงเลยค่ะ เออ
แม่ บักลากลับมาแล้วครับ
ดูคล่องดูพลิ้วดูแบบ
เอา บักลามาหอดตะย่ามหึง
ดูชำนาญ
มาท่านงานบวชอ้ายพอดีเลย พอดีละ ไปแต่งของใส่งานบวชอ้ายซอยแม่เฮา
อ๋อคุณแม่เหรอเนี่ย คุณแม่สาวจังเลย
ไปสนาแม่มันสิบ่ทัน เอาย่างนี่ดีเจ้าย่างนี่ดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย Krujeep เปลี่ยนแล้ว Krujeep ขอจองนักร้องเมื่อกี้ โลด ดูแล้วแบบ ถ้าชวนไปชนแก้วน่าจะแบบ ร้องเพลงให้เราฟังแล้วก็เล่นมุกฮาฮาขำๆให้เราเกิด อารมณ์สนุกสนาน เออ อะไรอะพิธีบวชเหรอ นักร้องเลิศด่า เลิศอะ เลิศอะ เฮ้อ อ๋อบวชเหรอ เอาหมอนคิดมาละ ซ้อมวันนี้อัดพรุ่งนี้เหรอ หลานย่าจิ๊บ โอ้ยไม่ทำหรอกวงโปงลางหรอก ไม่มีความรู้ฉันไม่มีความสามารถขนาดนั้นหรอก มาช้าเพิ่งซ้อมรำเสร็จ หม่อมหลวงลาเต้สวัสดีค่ะ ชนแก้วแล้วหนึ่งเออ เออกัด มีน้อยคนที่ทำหนูอ๋อจ้ะคือเดี๋ยวก่อนนะคงไม่มีน้อยคนตอนนี้มีคนเดียวอะค่ะคุณเกมมิ่งมีน้อยคนนะครับที่เป็นครูแล้วมาทำคลิปแบบจริงๆจังๆแล้วมาสายศิลปะมีคนเดียวค่ะตอนนี้ มีใครจะทำมั้งไหมคะจะได้แบ่งเบาภาระไปหน่อย เพราะว่า รีแอค ไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มีคนเดียวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครโพสต์ status ด่า จะรู้ทันทีว่าด่าฉันถ้าพูดถึง รีแอค และโพสต์ประจานโดยที่ไม่ออกชื่อก็จะรู้ทันทีว่าด่า Krujeep เพราะมีอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ <laughs> อุ้ยนั่งลงไปร้อนไหมลูกสงสารลูกจังเลยอะคือตอนนี้พื้นใส่ แสงพื้นมันจ้ามันทำให้แบบ
สี สี สิทธิ
เออนั่งไห้นะ
ภาพรบาวรแวนวิเศษอเนเตโช
อุ้ยร้อนแน่เลยอะ
ชัยบุพวังชัยมังคลา
พี่ไผ่เหรอเนี่ย ต้องให้เลยเนี่ย
รัตนังไตแก้วทั้งสามประการขอคมกาบ
เดี๋ยวหน่อยต้องให้พี่ทีช่วยแบ่งเบาภาระครูจิ๊บไปบ้าง
องค์พุทโธ
ธีรวัฒน์เจียงคำมาช่วยทำ
ธัมโม
รีแอค หน่อย
สังโฆกด
รีแอคแบบหัวี ร้อนๆ
พร้อม จากพุทธนาคนามในเขตองค์สมุทร
เรื่องดนตรีไม่ติดกับสินไซนะ รู้สึกสินไซ คุณภาพดนตรีดีอยู่ละ
จากตุโนราซาสีตนให้ตามตอม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า อันนี้คือเวทีกรมพละป่ะเนี่ย
แม่นว่าขวัญเอ้ยขวัญตกภาคบานในป่าพนาภัย
หรือไม่ใช่
เสินไข่เต่าขวัญเจ้าเขาครอบคิง บาดนี้ใด
รู้สึกว่าอาจจะต้อง
ตกแต่งผ้าขวัญ
ถ้าแบบแข่ง
หน้าหน้าม
กรมพละ
ี
หรือไปแข่งเวทีแพรวากาฬสินธุ์
ส่วนดอกหมากมีมวนของ
อาจจะต้องเพิ่ม
มีเทิงแพ้ไหมพร้อมแพ้แดงแพ้มี
ความหวือหวา อีกหน่อย
สีมุยคืมเขียวฝ่าสีหน้าคาลาดเหลื่อม
อาจจะต้องเพิ่มความตื่นเต้นหวือหวาของ prop ของฉากี
สีขาวพร้อมส
อีกหน่อย
เทาเทียม
เพราะว่าถ้าไปเวทีกาฬสินธุ์โอ้โห
อ่อน มีหอดเทพาทรไทย
prop ฉากแน่น
ได้ตกแต่งแปลงองค์
เวทีกรมพละก็ prop ฉากแน่น
มีเทิงผ้าขาวพร้อมผ้าหวานปนปิ่งไก่
เปลี่ยนฉาก turntable
พ่อได้ต้มไข่ไว้
สามารถ flip over ได้อะไรได้
ไปสอนสูตรควร
โอ้โหสารพัด
ว่ามาเด้อควรเอ
คุกเข่าแดดร้อนๆ เออ ใช่เนาะ
อ ขวัญเจ้าภาคหลักแรงภาคบ้านนั่นแล้ว
เนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็น
ให้ตาว
pattern เดิมๆ เทิดพระเกียรติ เดียวเสร็จปุ๊บวิถีชีวิต
ให้ตาวมา
เป็นแนวเรียบร้อยอ่ะ แต่แบบเราแอบรู้สึกว่าตอนเนี้ยการแข่งขันวงโปงลางอ่ะ แข่งขันกันแอบสูงเด้อ หวือหวาวึ่มว่ำลืมล่ำ
ละนา
grand opening เออ opening opening วาซาน grand opening นึกว่าเปิดกีฬา นึกว่าเปิด
ว่ามาเด้
โอลิมปิก
อไต่สามสิบขวัญขอให้มวนเท่าเก่า
เออมา แต่เรื่องดนตรีเรื่องฟ้อนนี่ไม่ติดกับสินไซเลย
สิบขวัญขอให้มาอยู่เสือ
โดยเฉพาะดนตรีและแนวร้อง
มาอยู่ในเนื้อทั้งขวัญแข็ง
สินไซไม่เคยทำให้เราผิดหวัง ในเรื่องของแนวร้องและแนวดนตรีก็เปลี่ยนชุดหน้ากันกลางฉากไปเลย
ขอให้มาทรงแพทย์อยู่ นี่ละนี่ละนี่เทิงขวัญตาขอให้มาทรงตาอยู่นี่ละนี่ละนี่ละขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่ที่ใด
เออ
ว่าเลือเลือ ว่ามา
มัมจิ๊บไม่มาจ้ามาแต่ลุงจิ๊บอะไรมัมจิ๊บเหรอ
เด้ อ ควร
ก็ฟังแล้วเพราะมาก ทีนี้ก็รู้สึกว่า โอ้ ใส่หมวก ใส่มง แบบเซิงกับเซิงบั้งไฟ อุ้ยสงสารนางรำยอมใจนั่งรำอยู่นานมาก สงสารนี่สงสารนางรำมากอะเพราะนั่งรำอยู่นานมาก อ๋อมีคนบอกว่าตอนคุณโอมบอกว่าตอนอัดนางรำเป็นลมครับ การแสดงชุดนี้ก้มนานอ๋อ ก็ดูสิแดดร้อนขนาดนี้โอ้ยมาอัดกลางแดดอ่ะ สงสารนางรำไหมล่ะ ทำไมไม่มาอัดในห้องประชุมสตงสตูเยอะแยะมอขออ่ะ อันนี้ อันนี้แม่เป็นห่วงเรื่องของอากาศที่ร้อน ก็อาจจะทำให้ โอ้สัปทนล่มมาแล้วหนึ่ง อาจจะทำให้นางรำนี้ เป็นลมได้นะ ก็ก็เป็นห่วงนิดนึง เฮ้ เฮ้ เสื้อผ้าก็ก็ห่มผ้าขาวม้าเนาะเออ แบบโอ้ขี่คอแล้วหนึ่ง โอ้ยพ่อนาค เออขบวนแห่นาคหนึ่ง เออ เฮ้ย อันนี้เขาไม่ค่อยเน้นฉากเนาะ บางที่แบบโอ้โหแต่ละขนฉากแบบว่า รถสองแถวหนึ่งคันละ โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้กับสินไซปีนี้จะส่งกรมพละหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะฮะขอขอบคุณช่องสินไซ Official อ่ะปิดไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าขออนุญาตพักห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับการแสดงอีกหนึ่งชุด ใน อี พี ที่สามสามเก้า ได้แก่ การแสดงวงโปงลางหลานปู่เทพา เราจะมาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนจะสวยมากหรือเปล่าจากจังหวัดบึงกาฬอีกสักครู่มาพบกันค่ะ